อ๋อตึกเอ ไปค่ะ นิพากระโดดอึ๊บติดติด ใครเล่นปิงวะ
อยู่
ไม่รู้ตีนอกหรือเปล่า
อยู่นี่
โอ้ตรงกลางคือ stamina กลางบนคือ stamina เยอะมาก
ฉันทิ้งไว้ข้างล่าง
ผีเกิด
อืม
แดงล่างเหรอ จริงด้วยผีเกิดแดงล่าง
เบล เบลมาไล่ฉันทุกคน พี่มาปิง
แล้วพี่เป็นนิพานะ โอ้ เบล
พี่พี่ไล่นิภาพี่ไล่นิภา
เบล
ฉันเอง
ถูกซุกด้วยมีคนอยู่
ว้าย
โอ้โดนสองแผลเลยอะ
เบลเหรอ
โอ้ย
อืมเมื่อกี้หน้าจอหันเลยอะ โอ้
เอายาอยู่
เดี๋ยวดูปิงครับ นั่นไงจริงด้วยเมื่อกี้ปิงแปดสิบ หน้าจอหันเลยว่าแล้วทำไม
นี่เดี๋ยวฉันไปเอา
ทุกคนพี่ไม่ได้มาจุก
ก็มันไล่พี่อ่ะ
ทำไมต้องเป็นพี่อ่ะ
นี่น่าเอาหรือเปล่า สกินเด็กออกกำลังกาย ผมเปิดกับวิธีอยู่
Yuri มันโกงนะ แบบสามารถถ่ายผีได้แล้วก็ยังสวดเร็วอีกอะ
อุ้ยฉันได้ทูบอีกแล้วฉันปักแล้ว
หลุดแล้วนะ เอาสักกุกปางตายเลยอีดอกทอง
ฉันครบแล้วพี่เหลือไอ้ เหลือตะปูอ่ะ
ไม่เจอเออนี่ไงตะปูตะปูตะปูอยู่นี่
เอาเอา
พี่ยังอยู่กับพี่อยู่เลย
พี่พัดเอาอันนี้ก็ได้อันไหนก็ได้
ไม่กล้าออกไปเจอทุเจอเข็มไหมเด็ก
ก็มาไว้อ่ะมีคนมาร์กไว้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เจอเลย
ๆมันหาพี่ไม่เจอ
ดีแล้ว
พี่อุ้ยมันมาหาน้องเอาอีแป้งนี่แหละ
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยพี่อยากรู้ว่ามันอยู่ไกลแค่ไหน
อุ้ยบอดบอดมันบอดมันบอดอยู่อยู่ล่างครับอยู่
สี่สิบเก้าโอเค
พิธีเหลืองล่างอยู่เหลือง ข้างล่างก็เก้าเก้าแล้วนี่อีแป้งสด เนื้อ มันมีคนมาอีกแล้วมาไล่ฉันด้วยเป็นไล่อีแป้ง
อ้าวสวัสดีแป้ง
ไล่อีแป้ง
ปิซ่อน ไม่เห็นไม่เจอ เออเอาไปที่ไหนดีวะ ที่นู้นดีกว่า ตะปูมาส่งแล้วอาเป๊ะ
แป๊บนึงนะเด็กๆผีอยู่นี่ ตรงไหนเก้าเก้าวะ
ตรงเอ่อ
ข้างล่าง
ข้างล่าง ที่ไม่ใช่แดง โอ้โห
อ๋อโอเค
มาสิมาสิเป๊ะ บอดบอดบอด โอ้ย ไปแล้วโบย มาป้าจ๊ะ ไปไหนแล้ววะผีหาย
มาหาพี่แน่เลย จริงด้วย ผีอยู่ข้างหลังโอ้ยตายแล้วตายแล้ว มาหานิภาอีกแล้ว
ตรงนี้มี stamina นะ ข้างบน
ช่วยด้วย
อยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เหลือฝั่งนู้นแล้วพี่ ที่เราเสร็จ
พี่อยู่กับพี่พี่อยู่กับพี่
ไปจอดเร็วเหลือบันไดเด้อ
ข้างบนมี stamina อยู่นะใกล้ๆกับกลาง
บันไดบันได สวดแล้ว
พี่อยู่กับพี่พี่อยู่กับพี่
อีปิงก็สวดได้ฉันไป
โอ้โหรู้เลยอยู่แถวไหน
จะไปถ่ายให้เราสวดอยู่แป๊บนึง
มามามาถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาค่อยถ่าย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออรอรอหันหน้ามาฮะ
ข้างบนเหรอ นี่มันอา อะไรวะ
ไปแล้วอะ
อาหารอีปิง อีปิงโดนรับกรรมอีกแล้วนี่นายอยู่นี่มาสิ
พี่อยู่โน่นพัด
ยูริวิ่งมายังไม่ทันได้ถ่ายเลยอะไปแล้ว
มามา เหมือนหน้านั่นกูว่าละ
เห็นไหมเห็นไหม
ไปนี่นะ เห็นออร่าพี่
อืม อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้บอดบอดบอดตอนเฟดบอดตอนเฟด
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้
พี่รับโทรศัพท์ไง
ไปหานิภาเอ้ยไม่ใช่ไปหานิเออใช่ถูกแล้วไปหานิภา
ใช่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 
มาทางนี้มาทางนี้
ตาบอดตาบอด
โดนสามทีไปบอกแล้วแหละ
เออ
เมื่อกี้มันบอดตอนเฟดอะ
เดี๋ยวเนาะ
ไปสวดหรือยังจะเอานิพาตายนะทุกคน
เก้าเก้าสองแล้วเก้าเก้าสองแล้ว
วิ่งไม่บอดเลย
บอดแล้วบอดแล้วบอดแล้วถ่ายให้แล้วถ่ายให้แล้ว
นี่ วิโดนทีหนึ่งเฮียโอ้ยฉันติดฉันติดประตู อีปิงมาสวดอยู่ฉันก็มาวิ่งเล่น
มีด้วยเหรอมาวิ่งเล่นเดี๋ยวไล่ออกเลยไม่ให้วิ่งเล่น เอาเอาพี่เอายันมาเหรอพี่นึกว่าหยิบไอ้นี่
นี่ซามีน่าพี่นิกกี้
โอเคพี่ได้แล้ว
ตกใจหมดคนแปะยันเล่น
เออพี่ก็นึกว่าเป็นสายสิญจน์
โอ้โห โอ้โห
บันไดจุดแล้วเหรอเออเริ่มจุดเลยพัดแล้ว
จุดเร็วจะตายแล้ว
ฉันไม่จุด ฉันไม่จุดไปยืนให้
ไม่ได้ห้ามตาย
เออกำลังไป
บอดอีกหนึ่ง
ไปไม่ได้อืมอีปิงไปจุดจ้ะ
อีกแท่นหนึ่ง
โอเครอดแล้วรอดแล้ว
เออเหลืองเสยอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้โหมันยังอยู่มันยังอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฉันจะไปฟาดมันคอยดูแหละ ฉันไปฟาดมันแป๊บนึงนะ
พี่มีประคำสิบมา ฮึบยะ
โอ้เจ็บ
ไหน F บอดไหมนะบอดไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โหจะตามไม่บอดไม่บอดกดเกาะทัน
เอ้าไปหาพัดเฉยวิ่งวิ่งวิ่ง ไหนอ่ะ มันไล่ใครอ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงลิฟต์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 เอ้ยตาย
เอ้า
ลิฟต์ล่างอยู่ตรงลิฟต์ล่างอยู่ตรงลิฟต์ล่าง
อีปิงมันจะขึ้นลิฟต์ไปทำไมวะน่ะ พี่ไม่ไปแล้วพี่จะหาของไว้ตรงนี้ก่อน
เจอตัวการเล่นลิฟต์แล้วเจอตัวการเล่นลิฟต์แล้ว
พาผีมาตรงนี้หน่อยทุกคน
เอออยู่กับปิ๊งผีอยู่กับปิ๊งอยู่ตรงลิฟต์ ใกล้แล้วใกล้แล้วเลือดเหลือเกือบครึ่งแล้ว โอ้ย
นางขึ้นไปบนว่ะ อีนี่มันห่วงเหลือเกินเนาะ
บนกลาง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 
มันจะห่วงเลยนักหนาฮะ ฟาดให้อีปิงก็วิ่งหนีกูอยู่เลย
เอ้ยตรง
ปิงตันให้หน่อย
อือ อือ
ปิ๊งปิ๊งทำอะไรอะปิ๊ง
อือ
เปิดเกาะเปิดเกาะ
อีปิงหัวแตก
ก่อแล้วก่อแล้วก่อแล้ว
ตอนนี้ของ
ตันดิใครก็ได้ตันดิ
ปิ๊งฆ่ามันปิ๊ง
เดี๋ยวตันให้เออเอาเลยเอาเลยเอาเอาต่อเอาต่อเอาต่อเอา
ของหมด
ต่อ
ใกล้แล้ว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 
อือ
มันจะตีฉันมันจะตีฉันมันจะเอาฉัน
นี่เนี่ย
เอาขโมยฉันเละเลย
เฮ้ยเปิดเกาะเปิดเกาะเกาะเกาะ
เกาะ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 ปิงปิงจะตาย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 
เออชนสายสิญจน์
อ้าวผีตาย <laughs> มันยังจะอาได้อีกอะ
<laughs>
ตายไม่ได้คะแนนเลย
นิพาน่าจะ เอ็ม วี พี
อีปิงอ่ะอีปิง
โอ้ยอีปิงอีดอก